สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสได้มารีวิว มีดเล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 11 นิ้วครึ่งนะคะ สวยสมบูรณ์มากค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ มาชมใบมีดข้างในกันค่ะ ด้ามและฝักสวยเก่าเดิมๆนะคะ ยังสมบูรณ์มากค่ะ ใบมีดตอกลายเปลวเพลิงนะคะ ใบมีดสวยเก่า สมบูรณ์ทั้งด้ามและใบมีดนะคะ สนใจก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้ค่ะที่ 092 662 9665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จานตรงกลั่นแน่นนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาได้ มาสอบถามกันได้ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 11 นิ้วครึ่งนะคะ สันมีดฝังตะกรุดโทนนะคะ สวยขนาดพกพานะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลย ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ฝังตะกรุดโทนนะคะ ที่สันใบมีด ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลย หรือโทรมาที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานที่ทำรุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ